เนี่ยเป็นตู้ตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์สามระบบเป็นตู้ใหญ่สามตะแกรงเอ้ยเป็นสองสองตะแกรงนะครับ ก็คือ ตะแกรง ตัวนี้เป็นตู้ใหญ่ตะแกรงสแตนเลส ตัวตะแกรงเป็นสแตนเลสเกรดสามสี่ขอบเป็นอลูมิเนียม สามารถใช้กับอาหารได้ล้างทำความสะอาดได้ ครับ ก็มันมีสองชั้น ตัวตัวตู้จะมาลงแมลงจะไม่สามารถเข้าได้หนูเข้าไม่ได้ ถูกหลักอนามัยครับ ครับถ้าเราเอาสิ่งที่เราจะตากนี่ไปตากปลาใช่ไหมครับเราก็ปลาปลาเรียงให้ทั่วเลยทั้งข้างบนข้างล่างแล้วก็ใส่เข้าไป
ปานกลาง
แยกแล้วก็ปิดครับ ตัวนี้เป็นตู้สามระบบระบบแรกคือระบบความร้อนจากแสงแดด
เราไปเรียกได้ไหม
ครับแสงแดดก็คือเราถ้ามีแดดอะเราเข็นตู้ไปตากแดดเลยให้ให้กระจกทั้งหมดอะโดนแดดให้ทั่ว ความร้อนสะสมในตู้ มันจะทำให้ปลาแห้งไวเพราะว่าในตู้มันจะเกิดความร้อนสะสมครับจะร้อนกว่าภายนอกครับแล้วแสงแสงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ทำให้พัดลมดูดความชื้นทำงาน คือปลาเราจะเปียกแค่ว่าเราตาก พอพอโดนแดดมันจะความร้อนจะลอยขึ้นพัดลมจะดูดความร้อนชื้นออก มันทำให้แห้งไว ครับ แล้วระบบที่สองเป็นความร้อนจาก ลมร้อน ภายใต้ตู้เนี่ยข้างล่างจะเป็นท่อลมร้อนสองท่อ ครับตัวเขาจะเป่าลมร้อนออกมา แล้วระบบที่สามเป็นระบบความร้อนจากหลอดไฟ คือจะให้ความร้อนจากด้านบน ตัวตัวนี้คล้ายๆจากแสงแสงแดดเลยครับ คือ วิธีการใช้งานเราเอาปลาที่เราจะตากใส่ตะแกรงทั้งสองชั้นเรียงให้ ให้เต็มแล้วเราก็เสียบปลั๊กแบบเบรกเกอร์ ขึ้น ไฟสถานะ สีแดงพร้อมจะทำงานโชว์ขึ้น แล้วเราก็ระบบที่สองคือลมร้อนคือลมร้อนคือมีอุณหภูมิมีตัวปรับอุณหภูมิให้ เราปรับอุณหภูมิไปเท่าที่เราต้องการ ไอ้ลมร้อนจะทำงานสองท่อจะเป่ามาพร้อมกันพร้อมกับไฟสถานะสีฟ้า ถ้า เราพัดลมดูดความชื้นสองตัวจะทำงานพร้อมกับที่ดันเบรกเกอร์ขึ้น คือมันจะทำงานจนกว่าอุณหภูมิในตู้ได้เท่าที่เราตั้งไว้ แล้วมันจะตัดตัวอัตโนมัติ แล้วมันจะกลับมาทำงานใหม่เมื่ออุณหภูมิลดลงอุณหภูมิลดลง
อันนี้กี่นาทีอะกี่นาทีอันนี้ อันนี้กี่นาทีอันนี้
อันนี้เป็นอุณหภูมิครับ
อุณหภูมิอ๋อ
ครับก็คือถ้าเราตั้งอุณหภูมิไว้ไออุณหภูมิภายในตู้เท่าที่เราตั้งมันจะต่ำลง แล้วจะพออุณหภูมิลดลงมันจะกลับมาทำงานใหม่ มันจะไม่
เอาอัตโนมัติเองใช่ไหม
ทำอัตโนมัติเอง
ถ้าว่าปานกลางมันเลขไหนอันนี้ปานกลาง
ก็คือ ตัวนี้เป็นตู้ตากนะครับไม่ใช่ตู้อบมันจะใช้ความร้อนได้ไม่เกินเก้าสิบองศา
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ไม่เกินนะ
ไม่เกินถ้าถ้าปรับเกิน เครื่องจะทำงานหนักมันจะไม่ตากจะทำให้เสียหายได้แล้วก็จะ
อ๋อ
มีผลกับประกันด้วยว่าทำ
อ๋ อย่างอย่างมากสุดเก้าสิบนะ
ครับถ้าเกินถ้าปรับเกินนั้นเครื่องจะไม่ตัดแล้วมันจะทางเราจะไม่รับประกันเพราะว่ามันเป็นตู้ตากแห้งไม่ใช่ตู้อบ
อ๋อ จ้าจ้าจำสุดนะ
ความร้อนจะไม่เกินนั้นครับ
เออเออไม่เกินเก้าสิบหมดนะ
ครับ
ไม่เจ็บหกสิบสามสิบแต่มันโดนแล้ว
ครับ อ่าถ้าถ้าถึงแล้วมันจะตัดเองครับก็คือสมมุติถ้ามันตัดแล้วคือระบบระบบที่สามคือความร้อนจากหลอดไฟก็คือเราดันเบรกเกอร์ขึ้น แล้วเราก็บิดสวิตช์ไปที่ on หลอดไฟก็จะติดมันจะได้ความร้อนจากด้านบน แต่เราทำงานพร้อมกันสองอย่างถ้าลมร้อนตัดหลอดไฟจะไม่ตัดหลอดไฟจะเลี้ยงความร้อนไว้ให้คงที่เหมือนเราจะตากแดดตลอดเวลา
อ๋อ
เราจะสามารถเลือกใช้ ร้อนความร้อนจากหลอดไฟอย่างเดียวหรือความร้อนจากลมร้อนอย่างเดียวก็ได้หรือทั้งสองอย่างพร้อมกันก็ได้
เอาได้ทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ก็ทำพร้อมกันได้เลยครับ
อ๋อ
เนี่ย เราก็ทำพร้อมกันได้
อ๋อ
มันจะร้อนกว่าไหมสองสองอย่าง
คิวขาวอะคิวขาว
ครับก็คือถ้า
เอาถ้าพร้อม
ถ้าเราจะได้ความร้อนทั้งสองทางอะทั้งด้านบนด้านล่าง
อ๋อ
มันจะดีกว่า
แต่ข้างล่างมันจะตัดเองใช่ไหมระบบลมเปิดอุณหภูมิ
อ่าระบบตัด อ่าจะตัดเองได้แต่ข้างบนจะเลี้ยงความร้อนได้ตลอดเวลา
พออุณหภูมินั่นปุ๊บ